สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชา STEM ศึกษา สัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้นักเรียนเนี่ยเสนอแนวทางการตกแต่งโต๊ะทำงานให้น่านั่งและดูสดชื่นผ่อนคลายใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่นะคะ เสนอการนำต้นไม้เล็กๆมาวางประดับตกแต่งโต๊ะทำงานค่ะ คุณครูก็เลยอยากจะให้นักเรียนเนี่ยค่ะคิดออกแบบการปลูกต้นไม้ ที่จะนำมาวาง ไว้ที่โต๊ะทำงานนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะต้องไปศึกษาว่าต้นไม้อะไรบ้างที่เหมาะกับการที่จะนำมาวางที่โต๊ะทำงาน ส่วนวิธีการปลูกนะคะ ก็อาจจะปลูกด้วยดินวิทยาศาสตร์ก็ได้ หรือ อาจจะปลูกโดยใช้น้ำก็ได้นะคะ ส่วนภาชนะนักเรียนก็เลือกให้เหมาะสม กับพืชหรือ ดินที่จะใช้ปลูกนั่นเองนะคะ จากนั้นนักเรียนก็วาดภาพออกแบบในกระดาษ A4 ระบายสีให้สวยงามพร้อมเขียนคำอธิบายว่า นักเรียนเลือกพืช อะไรปลูกด้วยวิธีการไหนแล้วภาชนะที่ใส่เป็นอย่างไร วาดภาพเหมือนอย่างตัวอย่างของคุณครูเนี่ยได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูได้ชื่นชมผลงานกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย